สวัสดีครับ วันนี้เบนซ์ลอซิ่งจะมาอัปเดตงานในร้านกัน ก็ตอนนี้ทุกคันก็เหลือ เริ่มทำสีห้องเครื่องกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับทำสีห้องเครื่องกับผมอ่ะ 4,500 ผมจะอุดรูให้นะ เพราะว่าเวลาเรารื้ออุปกรณ์ออกไปแล้วครับ พื้นมันจะเป็นรู รูมันจะเยอะเลยครับ ตามรูแล้วก็สีที่โรงงานเขาพ่นมามันจะไม่เต็มคราวนี้เราต้องมาทำการโป๊รูแล้วก็ขัดแล้วก็เพื่อจะทำสีใหม่ตอนนี้ก็ ทำสีไปแล้ว แล้วก็มาเก็บรายละเอียด เก็บลงเก็บรอยที่เราทำไปครับเนี่ยครับ เหมือนกันคันนี้ก็ 1.9 ก็เก็บสีห้องเครื่องแล้ว แล้วก็อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มประกอบของกลับ ก็จะส่งงานได้แล้วครับคันนี้อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วครับ แล้วก็คันนี้เหมือนกันครับ D4D ก็ไปขึ้นอินเตอร์มาแล้ว อันนี้ลูกค้าสั่งขึ้นอินเตอร์ชุดหนึ่งแล้วก็มีหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยว วันสองวันก็น่าจะเอาแป๊บเบรกชุดนี้ลงแล้วก็ทำสีห้องเครื่องเหมือนกัน อันนี้ทำสีห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถ ตัวรถเขาเป็นสีเขียว ส่วนคันนี้ก็ เก็บสายไฟหมดแล้วครับ คอนวิโก้ อันนี้เป็นโบคู่ก็เก็บสายไฟหมดแล้ว ก็จะเหลือเอาไปส่งทำ ขึ้นอินเตอร์ขึ้นเทอร์โบคันนี้ครับ แล้วก็เป็นคันนี้ของพี่พันธ์ตอนนี้ก็ พ่นรองพื้นและ พ่นรองพื้นแล้วก็ขึ้นสีจริงอันนี้ครับ อุดรูเหมือนกันครับ เวลาเก็บห้องเครื่องอ่ะเบนซ์อยากจะให้ลูกค้าครับ ทำสีไปเลย เพราะว่ามันได้ดูสวยงามครับนะครับทำสีอุดรูมันก็จะดูสวยอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ เราก็จะปิดอะไรให้ เพราะว่าไม่ได้ยกเครื่องลง แต่เราก็จะคุมไม่ให้สีมันโดนเครื่องครับ นะครับ อุดรูให้มันเรียบร้อย แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มประกอบแล้วรถพี่พันธ์ งานในอู่ก็มีเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ส่งมาทำอินเตอร์มั่ง ส่งอะไรครับมั่ง ก็อย่างที่ลูกค้าถามว่าถ้าเกิดอยากจะเข้ามาทำต้องนัดคิวไหมออก ไม่ต้องนัดคิวนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ใครว่างตอนไหนก็เข้ามาเดี๋ยวผมจัดการทำให้ ไม่ดองงานแน่นอนครับ เราจะอัปเดตให้ลูกค้าเรื่อยๆบางทีลูกค้าถามว่าเอารถมาจอด2 อาทิตย์แล้วเบนซ์รถพี่ทำอะไรมั่งแล้ว ผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้ดองผมก็จะทำงานให้ดูเรื่อยๆ ให้เห็นว่าทำทุกคันขยับเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจอด3 อาทิตย์ ถามว่าทำอะไรมั่งก็ยังจอดตรงเดิมก็ไม่ใช่แบบนั้นครับ ฝากไว้นะครับเบนซ์ลอซิ่งนครสวรรค์ครับ สนใจเก็บห้องเครื่องเก็บสายไฟเริ่มต้นที่ 9,900 ครับ ทำสีห้องเครื่องอุดรูแบบนี้ก็อยู่ 4,500 บาทครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together, ain't no way we gon' fail. You know I got your back, just like a turtle shell. Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all want our cut like the shredder. Me and my bros come together for the dough. Bought the orange Lamborghini, call it Michelangelo. With the Nunchuck dough, and I'm pulling up slow. When we fall up in the party, they know anything goes. Check my Rolex, it say I'm the man of the hour. All this green in my pockets, you can call it turtle power.
All for when we fight together. Knock, knock, you about to get shell shocked. All for when we ride together.